วิศวกรหนุ่ม 50 คนยังแก้ไม่ได้ แต่แม่เก็บของเก่าวัย 52 ปี กลับทำให้ทั้งโรงงานต้องตะลึงภายใน 45 นาที เธอซ่อนความลับอะไรเอาไว้ และทำไมทุกคนถึงต้องยอมรับในสิ่งที่เธอทำ วิศวกรหนุ่มกว่า 50 คนยืนเรียงรายอยู่หน้าเครื่องจักรยักษ์กลางโรงงาน เสียงเครื่องดังครืดคราดเหมือนสัตว์เหล็กที่หายใจติดขัด กลิ่นน้ำมันเก่าอบอวลในอากาศรุนแรงจนแสบจมูก ไฟสัญญาณสีแดงกระพริบทีราวกับหัวใจของเครื่องกำลังเต้นสั่นไหว เหงื่อเม็ดเล็กไหลลงจากหน้าผากวิศวกรหนุ่มเสียงพึมพำถกเถียงลั่นไปทั่ว ใครก็ไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้ ยิ่งพยายามเปิดแกะปรับยิ่งเหมือนเครื่องจักรต่อต้านพวกเขา เวลาผ่านไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าทุกคนเริ่มหมดเรี่ยวแรง ในจังหวะนั้นประตูเหล็กด้านข้างค่อยๆเปิดออก หญิงวัย 52 ปีในชุดผ้าถุงซีดเดินเข้ามามือหยาบกร้านเต็มไปด้วยรอยแผล แม่เก็บของเก่าในตลาดที่ไม่มีใครสนใจหันตามองเครื่องจักรด้วยสายตานิ่งขรึม ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งโรงงาน เสียงหัวเราะเบาๆของวิศวกรบางคนดังขึ้นพวกเขาไม่เชื่อสายตา เธอหยุดยืนตรงหน้าเครื่องกลิ่นเหล็กผสมกลิ่นฝุ่นเหมือนย้อนกลับไปสู่ความทรงจำเก่า มือของเธอสั่นเพียงเล็กน้อยแต่แววตากลับมั่นคง เธอเอื้อมมือสัมผัสไปยังสายไฟเก่าที่วิศวกรทั้ง 50 คนมองผ่านไป เสียงคลิกเล็กๆดังขึ้นเหมือนเสียงขอความช่วยเหลือของเครื่อง ทุกคนจ้องเขม็งหายใจติดขัด เวลาผ่านไปไม่ถึง1 ชั่วโมง เสียงเครื่องจักรเริ่มกลับมาสั่นสะเทือน ไฟสีแดงดับลงเปลี่ยนเป็นแสงเขียวสว่างจ้า ทั้งโรงงานสถานด้วยเสียงเครื่องที่กลับมาทำงาน แววตาของวิศวกรหนุ่มเต็มไปด้วยความตกตะลึงและอับอาย ไม่มีใครกล้าพูดออกมาแม้แต่คำเดียว แม่เก็บของเก่ายืนเงียบมองเครื่องที่เคยหยุดนิ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงดังครืนครั่นของเครื่องจักรสะท้อนก้องไปทั่วอาคาร ผนังเหล็กสั่นสะเทือนเหมือนจะรับรู้ถึงพลังที่ฟื้นคืน บางคนยกมือปิดหูเพราะเสียงทำงานนั้นหนักแน่นเกินกว่าจะทนได้ กลิ่นร้อนฉุนจากเหล็กเสียดสีกันลอยออกมาแต่มันไม่ใช่กลิ่นของความพังพินาศอีกต่อไป เป็นกลิ่นที่บอกว่าเครื่องจักรกลับมามีลมหายใจ แววตาของทุกคนจับจ้องไปที่หญิงวัย 52 ปีเหมือนต้องมนต์สะกด หัวใจของวิศวกรแต่ละคนเต้นแรงจนรู้สึกได้ในอกตัวเอง ไม่มีใครเคยจินตนาการว่ามือที่เคยคุ้ยกองเศษเหล็กเก่าจะทำสิ่งที่พวกเขาล้มเหลวได้ ความอับอายกลายเป็นแรงกดดันที่กดทับลงบนบ่า บรรยากาศในโรงงานหนักอึ้งเหมือนอากาศที่หนาเกินกว่าจะหายใจ เครื่องจักรยังหมุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงโลหะกระทบกันดังชัดเจนราวกับหัวเราะเยาะผู้ที่เคยพยายามอย่างไร้ผล แม่เก็บของเก่าก้าวถอยออกมาเล็กน้อยแสงไฟสะท้อนบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อ เธอเงยหน้ามองทุกคู่ตาโดยไม่หลบเลี่ยง ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดจากริมฝีปาก แต่ความเงียบนี้กลับดังยิ่งกว่าเสียงเครื่องจักรทั้งโรงงาน ความเงียบที่ปกคลุมโรงงานหนักแน่นเหมือนม่านเหล็ก แม้เสียงเครื่องจักรกำลังคำรามอยู่เบื้องหลังแต่ทุกคนกลับได้ยินเพียงเสียงลมหายใจตัวเอง วิศวกรบางคนกลืนน้ำลายยากเย็นรู้สึกว่าความภาคภูมิใจที่เคยมีถูกกระชากออกไปทีละเส้น ผู้จัดการโรงงานที่ยืนอยู่ด้านหลังขยับตัวอย่างอึดอัดมือกำเสื้อเชิ้ตแน่นจนยับย่น เหงื่อชุ่มแผ่นหลังราวกับความลับที่ถูกเปิดโปงกลางแสงไฟ เขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่หัวเราะเยาะตอนที่แม่เก็บของก้าวเข้ามาในห้องนี้ บัดนี้เสียงหัวเราะเหล่านั้นย้อนกลับมาตบหน้าเขาแรงยิ่งกว่าฝ่ามือจริง หญิงวัย52ยืนนิ่งไม่ยิ้มไม่แสดงท่าทีแห่งชัยชนะ ราวกับการซ่อมเครื่องนี้ไม่ใช่ความสำเร็จแต่เป็นเพียงสิ่งที่เธอทำมาตลอดชีวิต รอยแผลตามมือเธอเล่าเรื่องได้ชัดเจนกว่าเสียงใด ร่องลึกและผิวหนังที่ด้านหนาบอกว่ามันผ่านการจับเหล็กหรือสายไฟขันนอดและเผชิญความร้อนมานับครั้งไม่ถ้วน กลิ่นน้ำมันที่ฟุ้งอยู่ในอากาศไม่ได้ทำให้เธอเบือนหน้าเหมือนวิศวกรหนุ่มเหล่านั้น ตรงกันข้ามกลิ่นนี้คือกลิ่นที่เธอคุ้นเคย กลิ่นที่ทำให้หัวใจเธอเต้นนิ่งสงบในเวลาที่คนอื่นสะดุ้งตกใจ เธอก้าวไปแตะเครื่องจักรอีกครั้งเหมือนกำลังลูบไหล่เพื่อนเก่า เสียงหมุนรอบตัวเครื่องสม่ำเสมอขึ้นราวกับตอบรับสัมผัสนั้น ทุกสายตายิ่งจับจ้องเงียบงันจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มีเพียงเสียงเครื่องจักรที่โต้เถียงกับความเงียบในอกของผู้ชายทั้งโรงงาน วิศวกรที่เคยมั่นใจที่สุดค่อยๆหลบสายตารู้สึกเหมือนถูกปลดเปลื้องศักดิ์ศรี อีกคนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวสายตาหวาดระแวงราวกับกำลังยืนอยู่ต่อหน้าสิ่งที่เกินความเข้าใจ แต่ไม่มีใครกล้าออกไป แรงกดดันเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นพันธนาการทุกคนให้อยู่กับที่ หญิงวัย52ยืนท่ามกลางวงล้อมสายตาเหมือนนักโทษในศาล แต่บรรยากาศกลับตาลปัตร ไม่ใช่เธอที่กำลังถูกตัดสิน แต่เป็นพวกเขาทั้งหมดที่ถูกตัดสินโดยความเงียบและเสียงเครื่องจักรที่เธอปลุกให้ฟื้น ในแสงไฟที่กระพริบช้าๆเหนือศีรษะ ใบหน้าแต่ละคนชัดเจนราวกับถูกเปิดโปงต่อสายตาที่มองทะลุทุกความลับ ความอับอายความโกรธความไม่เชื่อผสมปนเปกัน โรงงานทั้งโรงเหมือนห้องสวดที่ทุกคนต้องก้มหัวรับการพิพากษา เสียงหัวใจของใครบางคนเต้นแรงจนแทบดังแข่งกับเครื่องจักร เหมือนกำลังจะเกิดบางสิ่งที่ไม่มีใครทันตั้งตัว ดวงไฟบนเพดานส่องแสงจ้าแสงนั้นกระทบฝุ่นควันในอากาศกลายเป็นหมอกบางที่ปกคลุมทั่วโรงงาน เงาของหญิงวัย52ทอดยาวลงบนพื้นปูนแตกกระจายไปตามรอยน้ำมันที่หยดเป็นทางเหมือนเส้นเลือดดำของอาคารเหล็กแห่งนี้ เสียงเครื่องจักรที่กลับมาทำงานไม่เพียงดังสะท้อนมันยังส่งแรงสั่นไหวเข้ามาในกระดูกสันหลังของทุกคนราวกับเป็นคำประกาศว่าโรงงานนี้ยังไม่ตาย วิศวกรหนุ่มหลายคนยืนนิ่งเหมือนถูกสาปร่างกายแข็งทื่อหัวใจสั่นระรัวแต่ไม่อาจขยับแม้แต่ก้าวเดียว บางคนพยายามบังคับตัวเองให้เอ่ยคำพูดแต่ริมฝีปากกลับสั่นและไร้เสียงออกมา สายตาของพวกเขามองหญิงคนนั้นไม่ต่างจากการจ้องมองบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือเหตุผล เพราะทุกความรู้ที่เรียนมาทุกสูตรคำนวณที่ท่องจำทุกตำราหนาเตอะที่ผ่านมือมากลับไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อยต่อหน้าผู้หญิงคนนี้ ผู้จัดการโรงงานยกมือเช็ดหน้าผากเสียงหายใจหนักหน่วงดังชัดเจนในความเงียบที่ยังคงกดทับ เขารู้ดีว่าตัวเองไม่อาจปล่อยให้สถานการณ์นี้จบลงโดยที่คนทั้งโรงงานจ้องเขาเหมือนตัวตลก แต่ยิ่งคิดหาคำพูดในหัวคำเหล่านั้นกลับกลายเป็นเศษชิ้นส่วนที่แตกกระจายไม่สามารถต่อออกมาเป็นประโยคได้ หญิงวัย 52 หันมามองเพียงชั่วครู่สายตาไม่ได้เต็มไปด้วยความท้าทายหรือความโกรธแต่เป็นสายตาที่สงบลึกเย็นเยียบราวกับทะเลที่ซ่อนพายุไว้ใต้พื้นน้ำมันเป็นเพียงการมองครั้งเดียวแต่ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกถลกผิวหนังออกไปเหลือเพียงร่างที่เปลือยเปล่าต่อหน้าความจริง แรงสั่นสะเทือนจากเครื่องจักรเริ่มเปลี่ยนจังหวะเสียงโลหะขัดกันกลายเป็นจังหวะที่หนักแน่นและมั่นคงมากขึ้น เหมือนกับว่าเครื่องจักรกำลังประกาศตัวตนใหม่หลังจากถูกปลุก ชายหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มวิศวกรยกมือขึ้นช้าๆนิ้วมือสั่นแต่แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาเอ่ยเสียงเบามันเป็นไปได้อย่างไร เสียงนั้นแทบไม่ดังแต่กลับชัดเจนยิ่งกว่าฟ้าผ่าท่ามกลางท้องฟ้าใส ทุกคนสะดุ้งหันไปมองเขาก่อนจะค่อยๆหันกลับมาที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง หญิงวัย 52 ไม่ได้ตอบเธอเพียงเงยหน้ามองเครื่องจักรที่กำลังหมุนแรงขึ้นสายตาเหมือนแม่ที่มองลูกที่หายใจได้เองอีกครั้ง เพียงภาพนั้นก็เหมือนคำตอบที่ทุกคนไม่อยากยอมรับ แรงกดดันในโรงงานบิดเกลียวเข้าหากันจนแทบทำให้กำแพงเหล็กโค้งอะ ทุกวินาทีเหมือนกำลังนับถอยหลังไปสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ บรรยากาศหนาวเย็นและร้อนระอุผสมกันจนยากจะอธิบาย หัวใจของทุกคนยังคงเต้นแรงและไม่เป็นจังหวะ เหมือนพวกเขากำลังยืนอยู่ตรงเส้นแบ่งบางๆที่พร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ เสียงเครื่องจักรยังคงคำรามก้องราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่มนุษย์ทั้ง50คนไม่เคยเข้าใจ ไอร้อนลอยขึ้นจากเหล็กที่เสียดสีกันก่อเป็นละอองควันบางล้อมรอบเหมือนม่านหมอกแห่งความลับ กลิ่นไม่เบาๆผสมกลิ่นน้ำมันเก่าอบอวลยิ่งทำให้บรรยากาศในโรงงานคล้ายกับการอยู่กลางสนามรบ แสงไฟสีเขียวที่กระพริบตามจังหวะการหมุนของเครื่องจักรสะท้อนลงบนดวงตาของหญิงวัย 52 ในแววตานั้นไม่มีร่องรอยของความลังเล ไม่มีแม้แต่ความสงสัยในสิ่งที่เธอกำลังทำ มันเป็นสายตาของคนที่คุ้นชินกับเสียงโลหะร้องโหยหวนและคุ้นเคยกับบาดแผลจากเศษเหล็กที่บาดผิว ตรงกันข้ามวิศวกรหนุ่มหลายคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลกลับตัวสั่นเทาเหมือนเด็กที่ถูกลากมาอยู่ท่ามกลางฝันร้าย หัวใจพวกเขาเต้นผิดจังหวะจนได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดอยู่ในหูดังไม่หยุด ผู้จัดการโรงงานพยายามหายใจลึกเพื่อควบคุมความตื่นตระหนกแต่ยิ่งทำกลับยิ่งรู้สึกว่าปอดของตนกำลังถูกบีบแน่น เสียงโลหะเสียดสีที่ควรเป็นเพียงเสียงเครื่องจักรกลับฟังคล้ายเสียงกรีดร้องของบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงนั้นก้องสะท้อนในอกของทุกคน เหมือนถูกตรึงให้อยู่กับที่ไม่อาจก้าวออกไป หญิงวัย 52 เอื้อมมือไปปรับสลักเก่าๆที่เต็มไปด้วยคราบสนิม เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเครื่องจักรทั้งชุดก็สถานแรงกว่าเดิม พื้นโรงงานสั่นสะเทือนจนน็อตบนโต๊ะกลิ้งตกลงมากระทบพื้นดังกริก วิศวกรบางคนสะดุ้งสุดตัวรู้สึกเหมือนร่างกายถูกดึงเข้าสู่ห้วงว่างที่ไร้ที่สิ้นสุด ในดวงตาพวกเขาปรากฏภาพที่ยากจะบรรยาย ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรทำงาน แต่เป็นเครื่องจักรที่เหมือนมีวิญญาณของมันเอง มันหายใจมันขยับมันตอบสนองต่อสัมผัสของผู้หญิงคนนี้โดยตรง ไม่มีใครกล้าเอื้อมมือเข้าไปไม่มีใครแม้แต่จะขยับใกล้ ความเงียบแผ่คลุมอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันหนาวเย็นยิ่งกว่าเดิม เหมือนเวลาถูกหยุดลงเหลือเพียงเสียงเครื่องจักรที่ก้องอยู่ในหัวใจ หญิงวัย 52 ยืนนิ่ง เหงื่อเม็ดเล็กหยดลงบนพื้นปูนกลายเป็นจุดดำที่หายไปทันที เธอหันกลับมาช้าๆสบตากับวิศวกรทั้ง 50 คนที่ยังยืนล้อมรอบ เพียงสายตานั้นก็ทำให้หลายคนก้มหน้า ราวกับยอมจำนนต่อความจริงที่หลีกหนีไม่ได้ โรงงานทั้งโรงรับรู้ได้ว่าเส้นแบ่งบางอย่างได้ถูกทำลายลงแล้ว เส้นที่กั้นระหว่างความรู้ที่เรียนมากับสัญชาตญาณที่เกิดจากประสบการณ์จริง และเส้นนั้นก็ไม่อาจเชื่อมกลับคืนได้อีกเลย เสียงเครื่องจักรยังคงหมุนต่อเนื่องไม่หยุดราวกับหัวใจที่เพิ่งถูกปลุกให้กลับมาเต้นอีกครั้ง แต่ในความอึกทึกนั้นกลับมีบางสิ่งละเอียดอ่อนแท้แรกเข้ามาในอากาศ วิศวกรหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่แถวหลังสุดค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้า ใบหน้าของเขายังเปื้อนเหงื่อแต่ดวงตากลับเปล่งประกายแปลกประหลาด เขามองหญิงวัย 52 โดยไม่ละสายตา ไม่ใช่ด้วยความสงสัยหรือความอับอายเหมือนคนอื่นๆ แต่เป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพและอบอุ่น เขาเห็นมากกว่าความสามารถในการซ่อมเครื่องจักร เขาเห็นถึงความแข็งแกร่งที่หล่อหลอมจากชีวิตที่เต็มไปด้วยบาดแผล และในความแข็งแกร่งนั้นเขากลับสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เขาหายใจเข้าลึกเสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก ในตอนนั้นโรงงานที่กึกก้องกลับกลายเป็นเพียงฉากหลังที่เลือนหาย เหลือเพียงเขาและหญิงวัย 52 ที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายตาคนทั้งโรง แม่เก็บของเก่าเหลือบตามองเขาเพียงครู่เดียว เพียงแค่นั้นเขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ในดวงตาที่เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งการต่อสู้และชีวิตที่เหนื่อยล้า เขากลับมองเห็นประกายบางอย่างที่เหมือนเปลวไฟอุ่น เปลวไฟที่ไม่เคยดับแม้จะถูกกดทับด้วยความยากลำบากมานับครั้งไม่ถ้วน วิศวกรหนุ่มคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะพูดอะไรแต่เสียงกลับติดอยู่ที่ลำคอ เขาทำได้เพียงยิ้มออกมายิ้มที่ทั้งสั่นไหวและจริงใจ หญิงวัย 52 ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะผ่อนลมหายใจยาว และในรอยยิ้มเล็กน้อยที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอ บรรยากาศหนักอึ้งทั้งโรงงานก็เหมือนถูกละลายหายไป ความเงียบเย็นชากลายเป็นความอบอุ่นที่ค่อยๆแผ่ซ่าน หัวใจของเขาและเธอสั่นสะเทือนไปพร้อมกันเหมือนเครื่องจักรที่เพิ่งเริ่มเดินเครื่องใหม่อีกครั้ง และทุกคนในโรงงานต่างรู้สึกได้โดยไม่ต้องมีคำพูดใดออกมา ว่านี่ไม่ใช่เพียงการซ่อมเครื่องจักรให้กลับมาทำงาน แต่มันคือการซ่อมบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น บางสิ่งที่เชื่อมโยงหัวใจมนุษย์เข้าด้วยกันอย่างเงียบงัน เสียงเครื่องจักรยังคงเดินเครื่องอย่างสม่ำเสมอกลายเป็นเสียงพื้นหลังที่กลมกลืนเข้ากับความเงียบอันอบอุ่นในโรงงาน วิศวกรหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนถูกแรงดึงดูดบางอย่างตรึงเอาไว้สายตาไม่สามารถละไปจากหญิงวัย 52 ได้อีก เขามองเธอไม่ใช่เพียงในฐานะคนที่ซ่อมเครื่องจักรได้ในเวลาอันสั้น แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างยาวนาน ทุกแผลเป็นบนมือของเธอทุกริ้วรอยบนใบหน้าคือประวัติศาสตร์ที่ซ่อนความรักความเสียสละและความทรหด ในขณะเดียวกันหญิงวัย 52 ก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกออกไปเช่นกัน แววตาของเด็กหนุ่มคนนั้นไม่เหมือนกับแววตาของวิศวกรที่หัวเราะเยาะเธอเมื่อครู่ มันเต็มไปด้วยความจริงใจความเคารพและบางสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะได้พบในสถานที่แข็งกระด้างแห่งนี้ หัวใจของเธอที่ผ่านความเหนื่อยล้ามายาวนานเหมือนถูกปลุกให้เต้นแรงขึ้นเล็กน้อย แม้เธอจะพยายามปิดบังแต่ใบหน้ากลับเผยรอยยิ้มบางๆที่แม้เพียงเสี้ยววินาทีก็ทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไป เสียงเหล็กที่เสียดสีกันดังแผ่วเหมือนเสียงทำนองที่ขับกล่อมให้บรรยากาศช้าลงอ่อนโยนขึ้น โรงงานซึ่งเต็มไปด้วยความกดดันเมื่อไม่กี่นาทีก่อนบัดนี้กลับแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่อบอวลด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ วิศวกรหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าวเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรแต่หัวใจพาให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปเอง หญิงวัย 52 เงยหน้ามองแววตาเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหวาดกลัวแต่เพราะรู้ดีว่ากำลังจะเกิดบางสิ่งที่เธอไม่เคยคิดฝันมาก่อน เขาหยุดยืนห่างจากเธอเพียงครึ่งก้าว ความเงียบห่อหุ้มร่างทั้งคู่จนเสียงเครื่องจักรที่ดังลั่นกลับกลายเป็นเพียงเสียงไกลๆ ดวงตาทั้งสองสบกันไม่ใช่เพียงการมองแต่เป็นการเปิดเผยทุกอย่างที่อยู่ในใจ หญิงวัย 52 เห็นความอ่อนโยนในความเข้มแข็งของเขา ชายหนุ่มเห็นความอ่อนหวานในความแข็งแกร่งของเธอ มันคือช่วงเวลาที่ไม่มีใครในโรงงานสามารถทำลายได้ แม้คนทั้ง 50 จะยืนล้อมรอบแม้แสงไฟจะแผดจ้าแม้เสียงเครื่องจักรจะกึกก้องแต่ทุกอย่างกลับเลือนหายไปจากความรับรู้ เหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นประสานกัน ในขณะที่ทุกคนยังคงจมอยู่ในความตกตะลึงของเครื่องจักรที่กลับมามีชีวิต มีเพียงเขาและเธอเท่านั้นที่กำลังค้นพบเครื่องจักรอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องจักรที่ซ่อนอยู่ในอกมนุษย์ เครื่องจักรที่เรียกว่าความรัก และมันเพิ่งถูกปลุกขึ้นมาอย่างเงียบงันแต่รุนแรงจนไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป หัวใจของทั้งสองยังคงเต้นแรงไม่หยุดราวกับจังหวะเครื่องจักรที่เพิ่งได้รับพลังงานใหม่ แต่ต่างกันตรงที่เสียงนี้ไม่ได้ก้องในโลหะหรือท่อเหล็กหากก้องอยู่ในอกมนุษย์สองคนที่เพิ่งเชื่อมโยงกัน หญิงวัย 52 ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ในช่วงเวลานี้ ชีวิตที่ผ่านมาเต็มไปด้วยฝุ่นสนิมและกลิ่นน้ำมันเก่าเธอใช้สองมือหาเลี้ยงชีพจากเศษเหล็กที่ไม่มีใครต้องการ ความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยวเป็นเพื่อนคู่ใจมานานจนเธอเชื่อว่าหัวใจของเธอแข็งกระด้างไม่ต่างจากเศษเหล็กที่กองอยู่ในตลาดเก่า แต่เพียงการสบตากับชายหนุ่มตรงหน้าความเชื่อนั้นเหมือนถูกกระแทกจนแตกสลาย ในแววตาของเขาเธอเห็นการยอมรับเห็นความชื่นชมที่บริสุทธิ์ และลึกลงไป เธอเห็นประกายบางอย่างที่เธอไม่กล้าจะนิยามออกมาเป็นคำพูด ในอีกด้านหนึ่งวิศวกรหนุ่มเองก็ยืนเหมือนถูกสะกดทุกทฤษฎีและความรู้ที่เคยมั่นใจเหมือนสูญสลายไปหมด เขาเรียนวิศวกรรมเพื่อเข้าใจเครื่องจักรเพื่อควบคุมสิ่งที่คนธรรมดาไม่อาจควบคุมได้ แต่ตอนนี้เขาได้เรียนรู้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีตำราเล่มใดสอน สิ่งนั้นคือแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นจากหัวใจของมนุษย์อีกดวงหนึ่ง เขาเห็นเธอไม่ใช่เพียงแม่เก็บของเก่าหากเป็นคนที่มีพลังบางอย่างที่เขาเองก็ไม่อาจอธิบายได้ พลังที่ไม่เพียงปลุกเครื่องจักรแต่ยังปลุกชีวิตและความหวังในตัวเขา เสียงเครื่องจักรหมุนดังกระหึ่มขึ้นอีกครั้งทำให้ทุกคนรอบๆตื่นจากภวังค์ วิศวกรหลายคนมองหน้ากันแววตาเต็มไปด้วยความอับอายและยอมจำนน บางคนพยายามหันกลับไปยังแผงควบคุมเพื่อแสร้งทำเป็นตรวจสอบแต่ความจริงแล้วไม่มีใครสนใจเครื่องจักรอีกต่อไป ทุกสายตาหันมาจับจ้องเพียงหญิงวัย 52 และชายหนุ่มที่ยืนตรงหน้า ความตึงเครียดเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยบรรยากาศที่ไม่มีใครเคยคาดคิด บรรยากาศที่อ่อนโยนอบอุ่นและชวนให้หัวใจเต้นแรง เธอก้าวถอยหลังเพียงเล็กน้อยเหมือนต้องการหลีกเลี่ยงสายตาที่จ้องมา แต่เขากลับก้าวตามโดยไม่ลังเลราวกับแรงดึงดูดนั้นไม่มีวันปล่อยให้เธอเดินหนีไป หญิงวัย 52 สูดลมหายใจลึกความสั่นไหวในอกชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ เธอไม่รู้ว่ามันคือความรักหรือเพียงความผูกพันที่เกิดขึ้นฉับพลัน แต่สิ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือหัวใจของเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เครื่องจักรทั้งโรงงานทำงานเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่เครื่องจักรในอกของคนทั้งสองเพิ่งเริ่มเดินเครื่องครั้งแรกและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆและในความวุ่นวายของโลหะเสียงหัวใจนั้นกลับดังชัดเจนที่สุดในห้องที่เต็มไปด้วยคนมากมาย เหมือนโลกทั้งใบถูกออกแบบมาเพื่อให้เขาและเธอพบกันในวินาทีนี้เท่านั้น หญิงวัย 52 ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรที่ดังก้องราวกับลมหายใจของอสูรเหล็ก เหงื่อยังคงไหลซึมจากไรผมลงมาที่แก้มแต่เธอไม่ยกมือขึ้นเช็ดเหมือนเคยทำ เพราะสายตาของชายหนุ่มที่มองมาทำให้ความเหนื่อยล้ากลายเป็นเพียงเงาเลือนลาง หัวใจที่เคยแข็งกร้าวเหมือนเศษเหล็กในกองขยะกลับอ่อนโยนลงอย่างประหลาด ความรู้สึกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยวางแผนไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยคิดฝันว่าจะได้สัมผัส เธอเคยเชื่อว่าอายุและร่องรอยแห่งกาลเวลาทำให้เธอกลายเป็นเพียงเงาไร้ค่าในสายตาผู้คน แต่สายตาของเขากำลังทำลายความเชื่อนั้นจนพังทลาย เขาเห็นเธอในสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นในตัวเอง เขาเห็นความงามในรอยแผลความแข็งแรงในความเหนื่อยล้าและความสว่างในความเงียบงันของเธอ ชายหนุ่มเองก็ไม่ต่างกัน เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยคิดว่าหัวใจของเขาจะสั่นสะท้านต่อผู้หญิงที่อายุมากกว่าเขาเกือบครึ่งชีวิต แต่ยิ่งเขามองยิ่งเขาใกล้ยิ่งเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งถูกเชื่อมโยงระหว่างกันอย่างลึกซึ้ง ความเคารพเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น ความอบอุ่นกลายเป็นแรงดึงดูด และแรงดึงดูดนั้นกำลังผลักเขาไปสู่เส้นทางที่เขาไม่อาจหันหลังกลับได้อีก ผู้จัดการโรงงานมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่สั่นคลอน เขาไม่รู้ว่าควรโกรธควรละอายหรือควรยอมรับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงการซ่อมเครื่องจักรแต่เป็นการพลิกชะตาของโรงงานทั้งโรง และอาจจะเป็นการพลิกชะตาของหัวใจคนสองคนนี้ไปพร้อมกัน วิศวกรที่เหลือยืนเงียบไม่มีใครกล้าพูดอะไรทุกคู่ตาเต็มไปด้วยความตะลึงและความสับสน พวกเขามองเครื่องจักรที่ทำงานอย่างมั่นคงแล้วหันกลับมามองทั้งสองคนที่ยืนตรงกลาง บรรยากาศหนาหนักเมื่อครู่กลับแปรเปลี่ยนเป็นความนุ่มนวลที่ไม่คุ้นเคย หญิงวัย 52 สูดลมหายใจยาวสัมผัสกลิ่นน้ำมันที่ยังอบอวลรอบตัวแต่ครั้งนี้กลิ่นนั้นไม่ทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยหรือหดหู่ มันกลับกลายเป็นกลิ่นที่เชื่อมโยงเธอเข้ากับเขา กลิ่นที่เป็นเหมือนพยานของช่วงเวลานี้ ชายหนุ่มยื่นมือออกไปช้าๆสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง หญิงวัย 52 มองมือนั้นอยู่นาน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนอีกครั้ง เสียงเครื่องจักรเบาลงในหูของเธอเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นดังจนแทบระเบิด ในที่สุดเธอก็เอื้อมมือหยาบกร้านที่เต็มไปด้วยรอยแผลไปสัมผัสมือของเขา เพียงสัมผัสเดียวไฟอุ่นก็แล่นผ่านเส้นเลือดทั้งร่าง ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งชีวิตหายวับไปในพริบตา และความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยรู้จักก็เข้ามาแทนที่ มันไม่ใช่เพียงการจับมือธรรมดา แต่มันคือการประกาศอย่างเงียบงันว่าทั้งสองหัวใจได้พบที่พักพิงของกันและกันแล้ว โรงงานทั้งโรงยังคงก้องไปด้วยเสียงเครื่องจักรแต่สำหรับพวกเขามันคือเสียงดนตรี ดนตรีที่บรรเลงทำนองของการเริ่มต้นครั้งใหม่ ไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นของเครื่องจักรที่ฟื้นคืนชีพ แต่เป็นการเริ่มต้นของความรักที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่แข็งกระด้างเช่นนี้ มือของเธอยังสั่นเล็กน้อยขณะถูกโอบกุมด้วยมือหนาของเขา ความอบอุ่นที่ส่งผ่านมานั้นไม่ใช่เพียงไอร้อนจากร่างกายมนุษย์แต่เหมือนมีประกายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใน ประกายที่สามารถละลายความแข็งกร้าวทั้งหมดที่เธอสร้างขึ้นเพื่อปกป้องหัวใจมาตลอดหลายสิบปี หญิงวัย 52 กระพริบตาช้าๆดวงตาที่เคยหม่นหมองกลับสะท้อนแสงวาววับ แสงที่ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนตนเองกำลังจ้องมองท้องฟ้าหลังพายุใหญ่ สดใสแต่ยังคงมีความเศร้าลึกซึ้งแฝงอยู่ เขาไม่อาจละสายตาไปจากเธอได้ แม้รอบตัวจะเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบกระซาบจากคนงานที่ยังงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สำหรับเขาแล้วไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้นตรงหน้า ผู้จัดการโรงงานยกมือขึ้นลูบหน้าเขารู้ดีว่าขณะนี้ตัวเองควรพูดอะไรสักอย่างแต่กลับไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา เพราะภาพที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่ภาพของแม่เก็บของเก่าที่มาแก้ปัญหาด้วยฝีมือเกินคาด และไม่ใช่เพียงภาพของวิศวกรหนุ่มที่ยอมรับความพ่ายแพ้ มันคือภาพของความเชื่อมโยงอันประหลาดที่ทำให้หัวใจของทุกคนที่ยืนอยู่ในโรงงานเงียบสงบไปชั่วขณะ บางคนกระพริบตาถี่บางคนถอนหายใจยาว ราวกับพวกเขากำลังได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่กลับเกิดขึ้นอย่างงดงามจนปฏิเสธไม่ได้ หญิงวัย 52 สูดหายใจลึกอีกครั้ง กลิ่นน้ำมันและสนิมยังคงแรงแต่ครั้งนี้เธอกลับรู้สึกเหมือนมันเป็นกลิ่นของบ้าน กลิ่นที่ทำให้เธอมั่นใจว่าเธอมีที่ยืนมีคุณค่าและมีคนที่พร้อมจะเห็นคุณค่านั้น ชายหนุ่มเอียงหัวเล็กน้อยเสียงหัวใจของเขาดังก้องในอกเหมือนจังหวะเครื่องจักรที่เพิ่งฟื้นคืนชีพ เขาไม่เคยรู้สึกว่าความเงียบระหว่างคนสองคนจะเปลี่ยนไปด้วยความหมายมากถึงเพียงนี้ เธอยิ้มเพียงเล็กน้อยรอยยิ้มที่เรียบง่ายแต่มีพลังมากกว่าคำพูดใด และรอยยิ้มนั้นทำให้เขารู้ว่าต่อให้ทั้งโลกหัวเราะเยาะหรือไม่เข้าใจเขาก็จะไม่ถอยห่างจากเธอ เพราะสิ่งที่เขารู้สึกนั้นชัดเจนเกินกว่าจะหลอกตัวเองได้อีก ท่ามกลางโรงงานที่เต็มไปด้วยเหล็กเสียงเครื่องจักรและกลิ่นน้ำมันความรู้สึกบางอย่างที่อ่อนโยนที่สุดได้ถือกำเนิดขึ้น และทุกคนที่ยืนอยู่ที่นั่นต่างรู้ดีว่าพวกเขาเพิ่งได้เห็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป หญิงวัย 52 ยังไม่ยอมปล่อยมือแม้แรงสั่นจะค่อยๆแผ่วลงแต่กลับกลายเป็นการจับที่แน่นขึ้น เธอรู้สึกถึงเลือดอุ่นที่ไหลเวียนผ่านเส้นเลือดของเขาเหมือนพลังงานแปลกประหลาดที่คอยเติมเต็มบางสิ่งที่เธอขาดหายมานาน ภาพชีวิตเก่าๆผุดขึ้นมาในห้วงความคิดวันที่เธอเดินตากแดดหอบเศษเหล็กวันที่ถูกปฏิเสธจากโรงงานใหญ่วันที่ต้องนั่งร้องไห้เงียบๆในบ้านไม้เก่า ทุกความทรงจำที่เจ็บปวดถูกชะล้างลงอย่างช้าๆเมื่อเขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการยอมรับ เสียงเครื่องจักรยังคงทำงานต่อเนื่องเสียงก้องสะท้อนผนังคอนกรีตหนาทึบแต่ในหูของเธอกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจที่เต้นประสานกับของเขา ชายหนุ่มขยับกายเข้าใกล้อีกนิดเงาของเขาทอดซ้อนกับเงาของเธอบนพื้นเปื้อนน้ำมัน มันคือเงาที่ผสานกันอย่างพอดีราวกับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มอีกฝ่าย เขาเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจน คำพูดนั้นไม่ใช่คำสัญญาใหญ่โตไม่ใช่คำบอกรักที่หวือหวาแต่เป็นเพียงคำเรียบง่ายที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ คำที่บอกให้เธอรู้ว่าจากนี้ไปเธอจะไม่ต้องยืนเพียงลำพังอีกต่อไป หญิงวัย 52 เม้มปากแน่นรู้สึกได้ถึงหยดน้ำตาที่คลอเบ้าแต่เธอไม่ปล่อยให้มันไหลลงมา เพราะเธอรู้ว่าน้ำตาในครั้งนี้ไม่ใช่เครื่องหมายแห่งความพ่ายแพ้แต่มันคือประกายแห่งชัยชนะที่เธอตามหามาทั้งชีวิต คนงานรอบๆเริ่มขยับตัวบางคนเอียงหน้าบางคนหลบตาแต่ทุกสายตายังคงจับจ้องไปยังภาพตรงหน้า ไม่มีใครหัวเราะเยาะไม่มีใครดูถูก มีเพียงความเงียบที่ยอมรับและโอบล้อมทั้งสองคนไว้เหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น ผู้จัดการโรงงานในที่สุดก็ยกมือขึ้นตบไหล่ลูกน้องคนหนึ่งเบาๆแล้วหันหลังกลับไป เขาไม่พูดอะไรเขาเพียงปล่อยให้ความจริงในวันนี้เดินทางไปเอง เพราะเขารู้ดีว่าต่อให้เขาพยายามห้ามก็ไม่อาจหยุดยั้งสิ่งที่กำลังพลีบานอยู่ตรงหน้าได้ หญิงวัย 52 สูดลมหายใจอีกครั้งคราวนี้ลึกกว่าเดิม เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานใหม่ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเธอเหมือนเครื่องจักรที่เพิ่งถูกซ่อมจนกลับมาทำงานได้อีกครั้ง และในวินาทีนั้นเองเธอเข้าใจว่าชีวิตของเธอเพิ่งถูกซ่อมแซมเช่นเดียวกับเครื่องจักรในโรงงานแห่งนี้ แต่การซ่อมแซมครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เธอเพียงแค่ทำงานได้ มันทำให้เธอมีชีวิตอีกครั้ง และทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นจากมืออบอุ่นของชายหนุ่มที่ยังกุมมือเธอเอาไว้ไม่ยอมปล่อย โรงงานทั้งโรงค่อยๆกลับสู่ความสงบ เสียงเครื่องจักรเดินเครื่องอย่างมั่นคงดังก้องเป็นจังหวะสม่ำเสมอ คนงานทยอยแยกย้ายกลับไปทำหน้าที่แต่สายตาหลายคู่ยังหันมามองหญิงวัย 52 และชายหนุ่มเป็นระยะ ไม่มีใครเอ่ยถ้อยคำแต่บรรยากาศเต็มไปด้วยการยอมรับ หญิงวัย 52 ยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่หน้าผากอย่างเงียบๆ แต่รอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของเธอกลับทำให้บรรยากาศรอบตัวอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ชายหนุ่มยืนเคียงข้างไม่ได้พูดอะไรเช่นกันเพียงแค่ส่งสายตาที่บอกได้มากกว่าคำพูดใดๆ ทั้งคู่หันไปมองเครื่องจักรที่กลับมาทำงานเต็มกำลัง มันไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของโรงงานที่ฟื้นคืนแต่คือสัญลักษณ์ของหัวใจที่ฟื้นคืนเช่นกัน หญิงวัย 52 ยกสายตาขึ้นมองท้องฟ้าที่ส่องแสงลอดหน้าต่างสูง ในแสงนั้น เธอเห็นหนทางใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เธอหันกลับมาพบกับรอยยิ้มของเขาและในวินาทีนั้นเองเธอรู้แล้วว่า แม้ชีวิตที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากและการถูกมองข้ามแต่จากนี้ไปเธอจะไม่เดินลำพังอีกต่อไป เสียงเครื่องจักรยังคงทำงานต่อไปอย่างสม่ำเสมอ และในความสม่ำเสมอนั้นชีวิตใหม่ของทั้งคู่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จบ